ป่านนกป่านนกอันนีู้กคนเนี่ยประมาณหกสิบนมาจากตีจได้บัไดบีล ที่ว่าพอได้ปีงอยู่เลยนี่แหละ <c oughs> เอานะครับัญชีมันมีอ่ามันมันมันมีในปุม่มฮันเด้ในปุ่มหัวชีฝาฝากรตัวก็เล็นสองสามเจ้าน้อยมันกึ่งรู้ว่ามันมีอยู่บัเล็กนะครับมัญชีมันมีนมมนระกะมมมมอกอยู่นะฮะ นหาิปลายตัวปนพุดันพุดเนี่ยผูดีนซีผู้าบ้าผูดละิปปายิปปายคัมีหูนะเพิ่เลยเป็นมจับเพิ่เลยเ็มจับจับจะไปจุดไปือเอายูหันจีนช่ให้มันชงผู้นายแม่คนอยากเข่าทั้งนารับด้จดเลยมาจะเช่ามาพักทิ่มปืนปะกนอน บอลราจะไปจอดเถื่ออันนี้บอลไม่ยังนุกโยมีคนพายเถื่อกล่ามใหญ่ๆฟันบรลสูบล่มนะกวาัน่ได้ว่าเหอมาสูบปืนเนมื่อยไปเลยบอลธรรมะเอเข้ากับไรเนาะเ้าหมือนหนาเนาะยามนียครคนอยู่เพื่อนบุมีนะเออก็ได้ละ ดูนี่ก็ชำำก็ขัดเฮื่นพนันเนาะรแงเลยชวนพักชวนนีา้นั่นเจลูของมันมนจาะกระดักรเลยวะมันม่ตุกม่ให้แล้วกเจ็บกยิงนะมันบอเห็นมันแตกมันั่นเนาะไม่ได้แปงเหอไม่ได้แต้งจะมันแห้งไปแห้งไปเนาะไปจักมันไปเอาปลา Y lo que